อ่ะทีนี้ข้างหน้าให้ใบปอบอกครูหน่อยว่าทำยังไงกับมันเราได้เลขอะไรออกมา ข้างหลังให้ เอ่อออมสีฟ้าจะทำยังไงได้เลขอะไรออกมาอ่ะ บอกครูหน่อย คือเราจะต้องทำให้มันชินตามากกว่านี้เจอวงเล็บไม่เอาอ่ะไม่อยากให้มีวงเล็บอ่ะ เราจะต้องเอา ตัวข้างหน้าวงเล็บเนี่ยเข้าไป แจกแจงหรือคูณกระจายข้างใน ได้ได้แล้วได้อะไรเอ่ย ลบ ห้า x บวก ห้าสิบห้า โอเคถูกต้อง ลบห้าคูณกับ x ก็เขียนที่กันเฉยๆ แต่ลบห้าไปคูณไม่ใช่กับสิบเอ็ดลบห้าต้องคูณกับลบสิบเอ็ด ลบคูณลบเป็นบวกเราก็ต้องคูณเอาอ่ะโอเค แล้วของใบปออ่ะได้เลขอะไรเอ่ย เก้าสิบเอ็ดโอเคอันนี้ง่ายหน่อยเพราะว่าเจ็ดมันคือจำนวนบวกไปคูณกับคนอื่นเขาเครื่องหมายมันไม่เปลี่ยน เจ็ด x ก็เขียนด้วยกันแล้วเจ็ดกับสิบสามคูณกันก็ได้ตัวเลขนี้อ่ะโอเค ทำให้วงเล็บหายไปแล้ว ทีนี้ก็ถามแพรวาว่า x ข้างหน้ากับ x ข้างหลัง อันไหนเยอะกว่ากัน ข้างหน้าถูกทีนั้นนี่ก็คืออยู่ฝั่งที่ดีอยู่แล้วนะ ทีนี้ตัวที่มันอยู่ถูกที่ซีข้างหน้าเป็นที่อยู่ของ x ตัวนี้ก็อยู่เหมือนเดิม ซีข้างหลังเป็นที่อยู่ของตัวเลขตัวเลขคือห้าสิบห้าเขาเป็นบวกบวกห้าสิบห้าถ้าเขาเป็นตัวตั้งข้างหน้าไม่ต้องเขียนบวกก็ได้เขียนห้าห้าธรรมดา ทีนี้ก็จะมาตัวที่เราจะย้ายกันแล้ว ขั้นตอนย้ายต้องเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายตรงข้ามบวกเก้าสิบเอ็ดก็ไปเป็นลบเก้าสิบเอ็ด แล้ว ห้า x ตัวเขาเป็น ลบย้ายไปข้างหน้าก็จะกลายเป็นบวก ห้า x นี่คือขั้นตอนการจัดการกรณีที่มันมี x หลายๆตัวแล้วอยู่คนละฝั่งกัน นี่ก็คิดปกตินะ เจ็ดกับห้าบวกกัน เป็น สิบสอง x อันนี้ก็คิดปกติตัวตั้งน้อยลบด้วยตัวเลขเยอะคำตอบต้องเป็นลบแล้วก็ไปคิดเอา ได้สาม สามสิบหกนะโอเค สิบสอง x สิบสองคูณอยู่ก็สิบสองหารทั้งสองฝั่ง สิบสองกับสิบสองหายกลายเป็น x ธรรมดา อันนี้ก็คิดปกติ คำตอบของครูส่วนใหญ่อ่ะจะเป็นจำนวนเต็ม มีไม่กี่ข้อที่เป็นเศษส่วน นะ เอ่อถ้าได้จำนวนเต็มก็เออมั่นใจประมาณหนึ่งแหละว่าน่าจะถูกแหละทีนี้ถ้าไม่มั่นใจ ก็เหมือนเดิม ตำแหน่ง x คูณไว้ก่อน ตำแหน่ง x กูเว้นไว้ก่อน แล้วครูก็จะเอาลบสามไปใส่ที่ตำแหน่งของ x นะ แล้วเราก็ลองคิดดูซิข้างหน้าคิดไปก่อน ให้มันจบก่อนถูกปะ สองอันนี้ได้ออกมาเป็นเลขสิบ เจ็ดอยู่ข้างหน้าวงเล็บความหมายคือเจ็ดคูณ ข้างหน้าได้เจ็ดสิบ โอเค แล้วข้างหลังล่ะ สองตัวเนี้ย รวมกันคิดการให้เสร็จมันออกมาเป็นลบสิบสี่ แล้วลบห้าอยู่ข้างหน้าความหมายคือลบห้าก็คูณอยู่ลบคูณลบเป็นบวก แล้วก็ห้ากับสิบสี่คูณกันก็กลายเป็นเจ็ดสิบ นี่คือตกสองคำตอบโอ้ข้างหน้าข้างหลังเท่ากันนี่นา คำตอบที่เราได้ถูกต้องแล้ว